มะลิ
ว้าย ซับเลย
มะลิ
ฮะ
หอย
เออ หอยลูก
หอยเจอแล้ว
ฮะ
มีแต่หอย ขัวหอย
ขัวหอย
หอยอึด หอยบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย มาหาขัวหอยนี่ มาหาขัวหอย กับข้าวตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้านนอกคอกนา หาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านนอก นี่ได้แล้ว
ได้
หอยเน่า หอยเน่า สิได้พอแกงเที่ยงอยู่บ่มื้อนี้
บ่มีเลยหอย
บ่มีหอยเลย ขัวหอย ขัวหอยพี่น้อง มาเด้อ ขัวหอยพี่น้อง โอ้ย แตกเลย
บ่มี บ่มี
บ่มีหอย ต้องไปขุดขัวแถวฮ่มบ่
มีแต่ฮ่มส่ำใด บ่มีอะ
จ้อยจัด บ่ได้จ้อยพี่น้องเอ้ย โห <laughs> ยามแลงแบบนี้พี่น้องเอ้ย โห มาหาอยู่หากิน
ได้เฮ้ย